สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อรีวิวของเนาะ ข้อยก็มีของมารีวิวเนาะมื้อนี้เป็นวัน จันทร์พี่น้องมื้อนี้รีวิวเป็นวันจันทร์เนาะก็สิมีของมารีวิวให้เบิ่งพี่น้อง นี่ล่ะก็ของที่เฮาได้มานะพี่น้องเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะไป สามตลาดพี่น้องไปตลาด ทอกซี่สติ๊กนี่แล้วก็แฮมเวลเนาะ นะ ของก็ได้มางามพี่น้องเพราะว่ามื้ออาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้ไปขายนะไปซื้ออย่างเดียว มันก็เลยมีของหลายในจักหน่อยเนาะเอาล่ะพี่น้อง หาก็มาเริ่มต้นรีวิวกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมาเริ่มลงมือรีวิวกันเลยเนาะก็สิของหลายในจักหน่อยก็สิเน้นพวกเป็นหินเป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็ ของส่งหลายอยู่มื้อนี้ก็มาพี่น้องมันสิสวย อันดับแรกก็เป็นสร้อยหินนี่ล่ะ สร้อยหินพี่น้องตัวนี้นะ เป็นหินพวกขอดนั่นนะพี่น้องพวกสีเหลืองสีขาวสีดาพี่น้อง อันเอามันเอาออกบ่ได้มันติด คันมันเอาออกก็สิเอาออกได้อยู่แต่ว่า เสียเวลารีวิวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นสร้อยอันนี้พ่อเจสสิกาเราซื้อมาดอกเขาบ่ได้ซื้อตัวนี้บ่ฮู้ราคา ต่อมาก็สิเป็นอัน แว่นตา Ray-Ban พี่น้อง แว่นตา Ray-Ban ซื้อมา2 ปอนด์บ่ตัวนี้ ก็สี Ray-Ban นี่ก็สิมี อันสแตมป์หลายหม่องพี่น้องสแตมป์นี้สแตมป์นี้ แล้วก็สแตมป์ทั้งในพร้อมแต่ว่ามันหลอกไปแล้วสแตมป์ทั้งในแล้วก็สแตมป์อยู่แพดมันนี่ อยู่แพดมันนี่พี่น้อง อ่ะมองได้อีก พี่น้อง แว่นตา Ray-Ban ข้อยซื้อมา2 ปอนด์ตัวนี้ตอนแรกข่อยบ่ค่อยได้ซื้อของหลายอย่างดอกพี่น้องข่อยก็สิเลือกแต่ของข่อย ซื้อเนาะอันนี้ก็เป็น paperweight เนาะพี่น้อง paperweight นี่ก็เป็น ซื้อมาห้าอันบอก15 ปอนด์บอกคันแม่นข่อยจำบ่ผิดนะพี่น้อง paperweight อันนี้เขาตั้งราคาอยู่22 ปอนด์22 ปอนด์พุ่นพี่น้องอันนี้ก็เราซื้อมาห้าอัน15 ปอนด์นะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นโอ้อันนี้ตั้ง18 ปอนด์เขาตั้งราคาไว้พี่น้อง อันนี้ก็เป็น paperweight เนาะ ไอ้ซื้อมาห้าอันพี่น้อง งาม เอาไปตั้งไว้นำหน้าตรงหน้าต่างเอาไปทับกระดงกระดาษจังซี่เนาะข้อยเห็นก็เอาไปตั้งไว้หน้าต่างนั่นแหละพี่น้องหรือว่าตั้งไว้แต่ว่าหังเวลาตั้งมันก็อย่าตั้งอันใกล้แสงพระอาทิตย์เด้อพี่น้องเดี๋ยวมันจะไฟไหม้ <laughs> เคยมีประวัติอะเด้พี่น้องไอ้เอาไปตั้งไว้ใกล้หน้าต่าง ไฟไหม้เฮือนไหม้ซ่านได้เนาะ ต่อมาก็เป็นรถ พี่น้อง ขายรถขายลาไปต่อมาก็เป็นนาฬิกา นาฬิกา จักมันเราซื้อมาจากบาทดอกพี่น้องบ่แพงดอกแน่มุกส่ง ตัวนี้เป็น automatic automatic ตัวนี้พี่น้อง ออโตเมติก ต่อมาก็เป็นนาฬิกาโรตารี่ บ่ใช่เป็นลอตเตอรี่นะพี่น้องโรตารี่นาฬิกา ต่อมาก็เป็นเอียงเนาะนี่เนาะ โอ้อันแนวใส่กระดาษพี่น้องเป็นสมุดพกบ่ เป็นสมุดนะจดเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเพเปอร์เวทคือกัน ตัวนี้ก็สิเป็นรูปไอ้ แมวน้ำบ่ตัวนี้ ถ้าซื้อมาสองอันพอตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น กวางพี่น้อง กวาง ขายมีแต่แนวหนักๆต่อมาก็เป็นหินพี่น้อง หินเราซื้อมาจากบาทบุ บ่แพงดอกนะประมาณ10 ปอนด์บ่3 อัน 10 ปอนด์นี่ล่ะคือ หาบอกว่าดีๆก่อนพี่น้องน้ำสกูโตะ อีกอันนึงเอาไปไว้ในห้องน้ำแล้วพี่น้องก็ไปเอามารีวิวอันนี้ก็เป็นหินพี่น้อง เห็นบ่หินเป็นโพรงเข้ามา ทางนอกมันก็จะเป็นแบบนี้คันเบิ่งทางนอกอะ บ่ฮู้ปานใดดอกพี่น้องคันสมมุติว่ามันบ่แตกบ่วินจังซี่เนาะ ผักปานนี้เขาก็ไปผ่าแล้วเขาก็มาอันทาสีนะพี่น้องเคลือบสีให้มันขึ้นเงาสิ มือก็เหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ต้องขออภัยหลายๆเลยในความซัวหลาย บ่ได้ทาครีมมาฝ่าวเขาก็ล้างถ้วยแล้วข้อยก็มารีวิวข้อยย้านพอเจสสิก้าเราขนไปไว้ในอัน โรงจอดรถเนาะอันนี้ก็เป็นนาฬิกาพี่น้องยี่ห้อหยังเนาะนี่ อยู่ใน Glass Glass บ่นี่หรือ Glass Glass Guess นะพี่น้อง นาฬิกา 3-4 ปอนด์ 5 ปอนด์นี่ล่ะบ่แพงหรอกพี่น้องนาฬิกา ต่อมาก็เป็น paperweight คือซื้อมาหลายอันแต่เนาะอันนี้เป็น ปลาโลมาบ่ตัวนี้พี่น้องเป็นปลาโลมาเนาะ paperweight ต่อมาก็เป็น paperweight คือกันอันนี้เป็นกระปูซื้อมา50 p บ่ตัวนี้ เป็นกระปูเนาะ เป็นพลาสติกพี่น้องบ่แม่นแก้วดอกอันนี้เป็นพลาสติกเพราะว่า มันเบา มันบ่แน่นละมันบ่ได้หนักเนาะมันนี่ก็ซื้อ น้ำหอมพี่น้อง FCUK 3 ปอนด์เนาะพี่น้อง3 ปอนด์ข้อยเบิ่งไอ้ Chanel หรือว่าอีหยังเนาะหรือว่า Dior ที่เขาขายกันอยู่ตลาดนัดพี่น้องของแท้เด้ ของแท้มันก็สิเบิ่งออกพี่น้องไอ้คนซื้อประจำคือข่อยนี่เบิ่งออกเนาะของแท้น่ะเขาขายอยู่ประมาณ20 ปอนด์พี่น้อง20 ปอนด์นี่คนยังย่างกายนะ <laughs> คนยังย่างกายนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ อิหยังล่ะ ช้างพี่น้องช้าง 20 ปอนด์ 30 ปอนด์ คันขวดใหญ่ๆ เลยเด้พี่น้อง ขวดใหญ่ๆ เลย อันนี้ข้อยซื้อมา 50p พี่น้อง ยี่ห้อเน็ก ข้อยเห็นมันถูก ข้อยก็เลยซื้อมา เป็นของผู้ชายเนาะ พอน้องเจสสิก้าโอเคอยู่ คันสมมุติว่าลาวบ่โอเค ข้อยก็สิให้แมทธิวเนาะ แมทธิวมีอยู่ประมาณห้าขวดนี่ล่ะ เจสสิก้ามีจนบ่อยาก จนแบบว่าบ่เอานะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนั่น อันหมีโพลา ข้อยซื้อมาโดนแล้วพี่น้อง จากสติ๊กนี่ 2 ปอนด์เนาะ อันนี้ก็เป็นพลาสติกพี่น้อง บ่แม่นแก้วดอก เป็นพลาสติกที่เขาเอามาเฮ็ดนะ มันงามดี ปกติล่ะก็สิตั้งอยู่ห้องเจสสิก้าแน่ มันงามอะนะ ที่จริงข้อยก็บ่ได้อยากขายดอก แต่ว่าบ่อยากสะสมหลายนะพี่น้อง มีหลายหลายก็หกเหี่ยเสียขาดเนาะ ข้อยก็เลยเอามาขายซะเนาะ ต่อมาก็เป็นแลมป์พี่น้อง ตะเกียงที่เขาใช้ในขุดถ่านหิน แต่ว่าอันนี้เป็นของที่ระลึกกันนะพี่น้อง เวลาเขามีอันเฮ็ดเป็นที่ระลึกตัวนี้พี่น้อง เป็นที่ระลึก ใช้งานจริงบ่ได้ตัวนี้ แต่กะคนก็นิยมซื้ออยู่นะ ต่อมาก็เป็นกล่องพี่น้อง กล่องโบราณเนาะ อันนี้ก็เป็นหิน หินอีหยังบุสีฟ้าๆ นี่มันมีชื่ออยู่ดอก แต่ข้อยก็จำบ่ได้ดอก ชื่อหินนะพี่น้อง เนาะ ก็เป็นหิน เป็นกล่องที่มันเป็นทองเหลืองพี่น้อง ของ แต่ว่าตัวนี้มันดำ เขาบ่ได้ขัดนะพี่น้อง ทองเหลือง ต่อมาข้อยก็ไปซื้ออันนี้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหินคือกัน หินที่เขาตัดออกมาแล้ว ตัวนี้เขาก็มาเคลือบ ให้มันเวลาไปวางนำตงนำโต๊ะ อันนี้เขาเขียนว่า made in Brazil เนาะ หินตัวนี้มาจากบราซิล เขาตัดออกมาแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ ส่วนมากเขาก็สิมาตัดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มาตัดแล้วก็มาเฮ็ดเป็นที่วางเทียนเนาะ ไว้นำมุมบ้านมุมหยังซี้นะ เปิดจุดเทียนโรแมนติกโรแมนติกอิหยังซี้ แม่ย่าลาวมักแบบมีเทียนมีหยังซี้เนาะ แต่ข้อยบ่ค่อยจุดหรอกพี่น้อง ข้อยบ่ได้เป็นคนมีอันโรแมนติกปานใดหั้นนะ ต่อมาก็เป็นหัวกระสุนพี่น้อง หัวกระสุน เขาก็มา อิหยังล่ะ มาขายอยู่นะ ข้อยซื้อมา 50p ตัวนี้ เอาไปสั่งเป็นทองเหลืองก็ได้เนาะ แล้วก็สิมี บางคนเขาซื้อเป็นกิโล บางคนเขาก็ซื้อไปเฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งอะล่ะพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นอิหยังน้อนี่ โอ้ นาฬิกาดีเซลพี่น้อง นาฬิกาดีเซล นาฬิกาวัยรุ่นเนาะตัวนี้ ซื้อมาจักบาทบุ ต่อมาก็จะเป็นตุ้มหูสวอรอฟสกี้พี่น้อง ซื้อมาบ่แพงดอก คือแนมมื้อส่งน่ะ อยู่ตลาดคาบูเซลก็ค่อย ราคาก็ค่อยบ่ค่อยแพงปานใด โอ้ 28 ปอนด์เขาตั้งไว้นี่ ก็อาจจะประมาณ 10 ปอนด์นี่ละ อย่างเก่ง ก็บ่แพงอะนะ อะไรเนี่ย ฟอสซิล หยังเนาะ มาจากไสตัวนี้ วันนี้ข้อยก็ซื้อตัวนี้มาพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหินคือกัน หินชนิดหนึ่งอะนะพี่น้อง เป็นหิน บ่ฮู้ชื่อมันดอกพี่น้อง อันนี้ซื้อมา 50p พี่น้อง 50p ตัวนี้ก็เป็นหินควอตซ์พี่น้อง เป็นโรสควอตซ์เนาะ ซื้อมา 2 ปอนด์ตัวนี้พี่น้อง มันก้อนใหญ่เนาะ ข้อยก็เลยซื้อมา 2 ปอนด์ บัดนี้ก็ ต่อมาก็สิเป็นอันนี้ที่เขาเจียแล้วพี่น้องตัวนี้เป็นหินดิบๆเนาะ เป็นหินดิบๆที่เขายังบ่ได้เจียอันนี้เขาเจียแล้วมันก็สิ สีมันก็สิงามเนาะ สีมันก็สิงามมันก็สิเป็นรูปเป็นร่างงามขึ้นกว่าที่อันบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องแต่ว่าเขาก็ทาสีให้มันเคลือบให้มันเห็นเงาเห็นหยังอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เจียนะพี่น้อง หรือตัวนี้เขาหรือว่ามันเป็นขึ้นมาจากสีก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้อง ธรรมชาติสร้างมาหรือเปล่าก็บ่ฮู้เนาะ ต่อมาก็เป็นเหรียญ เบิ่งอยู่บ่เหรียญนี่พี่น้อง มีคนมักเหรียญอยู่บ่ <laughs> เนาะก็สิเป็นพวกเหรียญน่ะนะ เหรียญ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งจักอันเนาะพี่น้องมันซื้อมาหลายอันอยู่ ก็สิเป็นเหรียญที่ระลึกบ่เขาว่า เนาะเหรียญที่ระลึกเนาะก็เป็นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2151พุ่นนะพี่น้อง บ่แม่น1951โอ้ยก็จะแม่น นะ อันนี้ก็เป็นเหรียญเนาะซื้อมาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง5เหรียญ4เหรียญ นะก็ซื้อมา4เหรียญเนาะเป็นเหรียญที่ระลึก ต่อมาก็เป็นกาแฟพี่น้อง กาแฟเนาะเป็นภาษา Isaan กาแฟภาษาไทยกะไลท์เนาะเอ้ย ภาษาไทยกะไฟแช็กนะพี่น้องภาษาอังกฤษกะ light Zippo Light เนาะยี่ห้อซิปโป กะแพงพี่น้องไอ เขาก็ขายอยู่ตลาดไอราคาพ่อค้าเขาขายก็ขายประมาณ10ปอนด์เขาอาจจะซื้อมา3ปอนด์4ปอนด์5ปอนด์แล้วแต่ว่าเขาสิเอา สภาพกาแฟแบบดีแบบบ่ดีเนาะมันก็สิมีหลายแบบพี่น้องส่วนมากเขาก็เห็นที่เขาขาย ตามไอ้ trader ที่เขาขายประมาณ10ปอนด์15ปอนด์แล้วแต่เขาสิตั้งราคาว่าซั่นซะอันนี้ก็เป็นนอฮอนฮูกตาโตฮอนฮูกตาโตพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอัน amber เนาะอัมพันเนาะ อัมพันตัวนี้เป็นของแท้พี่น้อง ต่อมาก็เป็นจี้พี่น้อง จี้นก นกขุมบ่นี่ นกโดโด นกเป็ดหรืออีหยังสักอย่างหนึ่งล่ะพี่น้อง เป็ดบ่ <laughs> ต่อมาก็เป็นสร้อย tiger eye ข่อยไปอันเถียงเอาพี่น้อง <laughs> ก็สิเว้าเรื่องนึงให้ฟังเนาะข่อยก็อันไฟสติ๊กนี่เนาะข่อยก็เลือกของอยู่เลือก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 แล้วข่อยก็มาวางไว้วางไว้ใส่ประมาณ15นาทีเกือบ20นาทีพุ่นล่ะข่อยคิดว่า15นาทีพุ่นล่ะแบบโดนเนาะข่อยก็เลือกจนว่าเบิดมันจะมีอันนั้นเครื่องประไอของประดับที่เขาใส่กล่องไว้สองกล่องเนาะเขาก็เลือกเลือกอยู่บัดนี้พอสักพักหนึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเหมาอะนะ เขามาเหมาอันซื้อเบิดทั้งกล่องอะนะยกกล่องไปเลยจังซี่เนาะ บัดนี้อันเขาก็อันเลือกแล้วผู้เดียวเขาก็เลยไปถามว่าอัน ข้อยก็เลยไปวางไว้เจ้าของร้านเขาว่า อันนี้เธอเอาตัวนี้ด้วยสิ เอาตัวนี้ ข้อยว่าเว้ยบ่ได้แล้วข้อยว่าจั่งซี้ฉันเลือกมานี่15นาทีเธอก็ต้องขายให้ฉันบ่แม่นคนไอ้ที่มาซื้อน่ะมาทีหลังฉัน ฉันใช้เวลาตั้ง15นาทีเธอต้องขายให้ฉันข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะอันคนที่เขามาซื้อเขาก็ว่าโอเคโอเคเพิ่นว่าเพิ่นก็อันพยักหน้าใส่กันน่ะนะพี่น้อง หวยมันบ่แม่นนั่นแนวข้อยก็สิยอมบ่น่ะนะข้อยเลือกมาตั้ง15นาทีเขาว่าจั่งซี้ข้อยก็จริงจังเลยแหล้วฉันเลือกมา I look for 30 minutes, this one have to be mine ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นะพี่น้องไปเถียงเขาเดียวนี่เขาก็บ่ได้เถียงดอกเพียงแต่ว่ามันบ่ถูกต้องอะนะพี่น้องอันอยู่ดีๆเฮาเลือกมาตั้ง15นาทีคนอื่นมาซื้อเหมาก็ต้องเอาต้นที่เฮาบ่ได้เลือกที่ละไปขายแต่ต้นนี้ก็ต้องขายเฮาตัวบ่แม่นอาสิยกให้เขาไปเบิดอุตส่าห์เลือกมาซะดิบดีตั้ง15นาทีเขาว่าจั่งซี้คนค่ะเขาก็เลยว่าเออถ้างั้นก็ขาย2ปอนด์เพิ่นว่าเขาก็จ่ายเงินแล้วเขาก็มาซะแล้วเขาสิยอมบ่เนาะอ่ะก็ต้นนี้ล่ะพี่น้องก็ต้นนี้ล่ะที่ข้อยไปเลือกมา2ปอนด์อันนี้ก็เป็นไทยคืออายเนาะมันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คันแม่นเจ้าจะเถียงเอาอยู่บ่เนาะอันนี้คือกันพี่น้องอันนี้ก็อันเป็นไอ้บ่แน่ใจนะเป็นหินอีหยังแต่ว่ามันหนักเนาะตัวนี้มันหนักๆเป็นหินสีดำๆอะนะต่อมาก็เป็นไอ้กำไลแขนเนาะเป็นหินนั่นน่ะพี่น้องส่วนมากข้อยก็สิซื้อเป็นหินเนาะหินก็สิยอมก็บ่ยอมเนาะพี่น้องต่อมาก็เป็นไอ้สร้อยอันนี้บ่เป็นสร้อยโบราณพี่น้องไอ้คนโบราณนี่อันเขาสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะมันจะเป็น antique นะพี่น้องเป็นสร้อย antique ไอ้คนที่เข้ามา antique ก็มีอยู่เนาะซุมื้อนี้เขาก็สิมีเสื้อผ้าที่เป็นถึงมันสิบ่เป็นทองเนาะอันนี้เป็นทองเหลืองเนาะพี่น้องเบิ่งรายละเอียดที่เขาเฮ็ดนะเขาเฮ็ดแบบรายละเอียดทุกไอ้หยังเขาเอิ้นว่าทุกรายละเอียดแฮงอะนะแบบ แล้วก็หินตัวนี้บ่แน่ใจว่าเป็นหินอีหยังนะพี่น้องแบบความเงาความงามความสดใสมันยังมีอยู่นะบ่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นหินจริงอะนะพี่น้องเพราะว่าสมัยโบราณนี่หินมันหลายนะเขาคงจะบ่ได้เอาแก้วเอาหยังมาประมาณเนาะข้อยคิดว่ามันน่าจะเป็นหินจริงนะหินน่ะนะพี่น้องหินสีฟ้าๆน่ะเนาะมันหินอันเดียวกันกับแหวนข่อยบ่นะก็บ่แน่ล่ะพี่น้องอาจจะเป็นหินจริงๆอะแหละงามแฮงอะนะเขาซื้อมาปอนด์หนึ่งพี่น้อง1ปอนด์ต่อมาก็เป็นสร้อยคือกัน อันนี้ก็สิ1ปอนด์นั่นล่ะคือแนวมือส่งพี่น้องหินอันนี้เขาบ่เคยเห็นจักเทื่อมันงามดีนะพี่น้องหินอันนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่ฮู้ก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งมั้งคันแม่นจำบ่ผิดเนาะอันนี้เขาก็มาซื้ออยู่ท็อกซี่บ่ท็อกซี่ก็บ่ได้ของหลายปานใดดอกพี่น้องไออันนี้ก็จะเป็นพวกไอหินก้อนน้อยๆเข้ามาเจียเนาะมันก็สิมีหลายสีพี่น้องหินก้อนน้อยๆแนวมือส่งอ่ะต่อมาก็สิเป็นอันตัวนี้ก็สิเป็นเจดเนาะหรือว่าอันหยกพี่น้องอันนี้เป็นหินหยก หินเขียวนี่กับเบิ่งยากคือกันพี่น้องว่าตัวใดเป็นหินหยกบ่หยกเนาะข้อยก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าหินเขียวนี่ อันนี้เป็นดีออพี่น้องเป็นเข็มกลัดดีออเนาะ อ่ะ Dior กัด Dior ต่อมาก็หินทรงหลายแน่มื้อนี้พี่น้องก็สิเป็นหินควอตซ์เนาะ ไอ หินนี่ก็ซื้อตอนซื้อก็บ่ได้ถูกเด้พี่น้องแพงอยู่ เพราะว่ากันเฮาไปซื้ออยู่ร้านก้อนใหญ่ก็สิแพงขึ้นจังซี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหินสี หินตับหมูบ่นี่สีมันออก งามอยู่พี่น้องสีแปลกๆอันนี้เขาก็ซื้อมาอันอยู่ท็อกซี่บ่ตัวนี้ ซื้อมาท็อกซี่ก้อนใหญ่ๆคือกัน1 ปอนด์ตัวนี้ก็ได้พี่น้องหินมันก็สิ ก้อนใหญ่ในจักหน่อยเนาะก็สิงามเติบอยู่ ต่อมาก็เป็นหินสีเขียวอีกตัวนี้พี่น้องเขียวมีหลายเขียวนะพี่น้อง จักเป็นหินเขาเอิ้นอีหยังแน่เนาะสารพัดเขียว ต่อมาก็เป็นสร้อยคือกันอันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะแม่เหล็กตัวแม่มันนะพี่น้อง เบิ่งมีแตะกอนงามๆพี่น้องเขาก็เป็นบ่าหินเด้เขามากมาก หินกระมุกนี่ <laughs> ตัวนี้เบิ่งพี่น้องธรรมชาติอีหลีเด้เบิ่ง ทางหลังมันก็สิเป็นแบบนี้ทางหน้ามันก็สิเป็นแบบนี้ ธรรมชาตินี่มันงามเลยเห็นบ่พี่น้อง หินภูเขาไฟบ่ <laughs> ตัวนี้ก็งามพี่น้อง ตัวนี้ก็งาม โอ้ยมีแต่หิน ตัวนี้อันพ่อน้องเจสสิก้าเราซื้อมาดอกเขาบ่ค่อยเซาซื้อละหินแบบน้อยๆนี่มาเลี้ยง ข่อยหาสิหาซื้อตัวก้อนใหญ่ๆบัดนี้ <laughs> ตัวใดก้อนใหญ่ๆข่อยก็จะสิซื้อนะ อันนี้ก็เป็นหินสีเขียวพี่น้อง เห็นบ่ สีเขียว ต่อมาก็จระเข้ ซื้อมายังบ่นี่จระเข้นี่ จระเข้ต่อมาก็เป็นหินอีกพี่น้อง ตัวนี้มันก็มาคู่กับอัน ใส่กำไลแขนน่ะนะเป็นสีหินสีชมพูพี่น้องมันกะอุ้ยหินนี่มีหลาย แบบแฮงมีหลายสีนะพี่น้อง บางคนเขามักหินเขาก็มักหินนะพี่น้อง ส่วนมากก็สิเห็นที่คนที่เขาใส่นะส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่า ที่เขาใส่มักซื้อสร้อยหินใส่นะพี่น้องราคาแพงปานใดเขาก็ซื้อคันเขามัก คนผู้เฒ่าอยู่นี่แบบว่าเขาใส่เงินอันบำนาญน่ะนะ ไอเขาก็มาซื้อหาซื้อหาเลาะช้อปปิ้งเนาะอันนี้เป็น smoky quartz พี่น้อง อันที่เราเห็นนี่เป็น smoky quartz ตัวนี้ก็เป็นเงินเนาะแล้วก็เป็น smoky quartz แล้วก็เป็นหินนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเงินเนาะ โอ้งามเด้พี่น้องเส้นนี้นะ เนาะ ต่อมาก็เป็นหินสีขาว หินสีขาวตัวนี้ ก็บ่ขาวหรอกพี่น้องขาวนวลๆไข่ๆ อันนี้ก็เป็นอันกำไลแขนเป็นเขาเอิ้นว่าคริสตัลบ่ คริสตัลแบบนี้ก็หลายอยู่แต่ข้อยก็เลือกตัวใดมันงามๆข้อยก็จังเอา เพราะพอเจสสิก้าเราบ่ค่อยมักแบบนี้เราว่ามันยาว อันนี้ก็สิเป็น มุกพี่น้อง เป็นมุกตัวนี้เห็นบ่มุกนี่มันเบิ่งง่ายอยู่เด้พี่น้อง มุกสวยงามเนาะตัวนี้ก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัด นาฬิกาผู้หญิงอันนี้ไซโก้ ไซโก้ ตัวนี้ก็เป็นกำไลแขนพี่น้อง กำไลแขนเงินตัวนี้เนาะพี่น้อง เป็นอเมทิสต์บ่อเมทิสต์พี่น้อง เงินนี่คันมันขัดนี่มันก็งามใสเนาะ แต่ว่าข้อยก็บ่ค่อยมักปานใด อันนี้ก็เป็นหินพี่น้อง มาหิน ฟอสซิลหรือเปล่าเนี่ย เป็นหินธรรมดา <coughs> โอ้ 20 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย 19 นาทีแล้ว ว่าสิโหลดแล้วอะ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้หลายแฮงของเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ